รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอและ Ztv กันเหมือนเช่นเคยค่ะ เริ่มต้นแซ่บช่วงแรกในวันนี้นะคะ เราไปเรียนรู้วิธีดูแลรักษารถยนต์กับนายช่างใหญ่อย่างพี่โอลิเวอร์ก่อนค่ะ วันนี้เขาจะมีเทคนิคอะไรมาบอกเรานั้น ตามเขาไปแซ่บกันได้เลยค่ะ
Z Street.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Street คำยังไร้ประหยัดและปลอดภัยกับอีซูซุครับวันนี้ผมและพี่ยุทธพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยทุกวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้ครับพี่ยุทธครับ
ครับ ครับ
เรื่องของการซื้อรถสักหนึ่งคันเนี่ยแน่นอนผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะต้องเลือกยี่ห้อก่อน
ครับ
อะไรที่ตรงกับความต้องการแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญเลยเรื่องของการประหยัดน้ำมัน
ก็อยากแจ้งอย่างนี้ครับว่า3ปัจจัยหลักในการซื้อรถยนต์เนี่ยมันก็จะผสมผสานกัน
ครับ
บางคนเลือกในส่วนของยี่ห้อมาก่อน บางคนเลือกในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันขึ้นมาก่อน
ครับ
บางคนก็จะไปเลือกในเรื่องของรูปโฉมแต่3หัวข้อนี้เป็น3หัวข้อหลักๆที่รถเก๋งรถปิกอัพรถยนต์นั่งอเนกประสงค์เป็นหัวข้อสำคัญ
ครับ
ทีนี้ก็จะเห็นนะครับว่ารถยนต์หลายๆค่ายก็จะพยายามเน้นว่ายี่ห้อต่างๆนั้นมีอัตราประหยัดน้ำมันทำได้เท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ก็อยากจะมาพูดอีกสิ่งหนึ่งก็คือมันเป็นสิ่งที่ไปมองในแง่ของผลลัพธ์ของการใช้รถยนต์
ครับ
นะครับทุกท่านก็จะเห็นว่ารถยนต์คันนี้ขับได้เท่านั้นเท่านี้กิโลเมตรต่อลิตรแต่เชื่อว่าถ้าทำได้ไม่ได้ก็คืออยู่ที่คนขับ
ครับ
ทุกวันนี้ Isuzu เองก็มีเรื่องของการพัฒนาคนขับขึ้นมาแล้ว ก็คือว่าจะเน้นในแง่ของการที่จะเก็บข้อมูลให้นะครับ
ครับ
ทุกๆครั้งที่เราขึ้นไปสตาร์ทเครื่องยนต์อุ่นเครื่องยนต์ขับรถออกจากบ้านไปที่ทำงานไปธุระไปไหนก็ได้นะครับจนสภาพของการจราจรต่างๆนานาเกิดขึ้นอัตราเร่งการใช้ความเร็วการใช้เบรกรอบเครื่องยนต์
ครับ ครับ
สิ่งต่างๆที่ว่ามาก็จะเป็นการเก็บข้อมูลให้ลูกค้าได้ทราบ เมื่อถึงระยะหนึ่งครับเขาจะมีการนำรถเข้าศูนย์บริการมาตรฐานนั้นๆแล้วก็จะมีการดึงข้อมูลออกมาให้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นในส่วนของตัวรายงานการขับขี่ที่ใช้ชื่อว่า Isuzu Insight นะครับข้อมูลที่ว่านี้คือทุกๆ 10,000 กิโลเมตรลูกค้าขับรถมามีเงื่อนไขการขับเกิดขึ้นกับรถตัวเองอย่างไรบ้างก็จะแสดงออกเป็นลักษณะของตัวกราฟแล้วก็บอกเป็นตัวเลขแล้วก็มีคำแนะนำบอกให้
ครับ
ซึ่งจะสามารถทำให้ผู้ขับรถเนี่ยพัฒนาการขับให้ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆได้
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นครับแต่วันนี้ระบบเนี่ยครับที่ใช้ชื่อว่า Isuzu Insight เนี่ยเป็นการบอกคนขับให้ทราบว่าเราสามารถพัฒนาหัวข้อต่อไปนี้ได้เพื่อให้เราขับได้ประหยัดน้ำมันขึ้นปลอดภัยขึ้น
ครับ ครับ
อันนี้คือสิ่งที่มากับรถยนต์ครับทุกรุ่น
โอ้นี่คือเรียกว่าคุณผู้ชมครับนี่เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เลย
ครับ ครับ
แล้วที่สำคัญที่ผมได้ยินมาว่าเหมือนมี
ครับ
จัดกิจกรรมอย่างหนึ่งกิจกรรมที่ว่านั้นคืออะไรครับ
ครับก็คือว่าเรามีการโฆษณาเมื่อ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือว่าใช้ชื่องานว่า Isuzu Insight Big Challenge นะครับนั่นหมายความว่าเราอยากจะให้ผู้ใช้รถ
ครับ
Isuzu ตั้งแต่รุ่น All New Isuzu D-Max จนถึงรุ่น Fire Super Daylight
ครับ
อยากให้เจ้าของรถยนต์คันนี้ครับพยายามที่จะไปพัฒนาการขับของตัวเอง
ครับ
อยากให้เขาไปปรับการขับให้ขับประหยัดน้ำมันขึ้นปลอดภัยขึ้น
ครับ
เรามีหลักเกณฑ์อย่างนี้ครับว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยขับให้คะแนน Isuzu Insight มากกว่า 70 คะแนนเป็นต้นไป
ครับ
แล้วก็มีการนำรถเข้าตรวจเช็คตามระยะ
โอ้เรียกว่าเป็นการร่วมสนุกด้วยแล้วก็เป็นการ
นะครับ ครับ ก็พูดง่ายครับว่าอยากจะไปให้เขาเข้าใจว่าเราพยายามชวนเขาช่วยชาติประหยัดน้ำมัน
ครับ
แล้วก็จาก 6 รอบแรกก็จะมาเจอกันที่รอบชิงครับซึ่งนั่นคืองานใหญ่สุดซึ่งก็จัดภายในปีนี้ก็อยากจะย้ำครับว่าผู้ใช้รถตั้งแต่ All New Isuzu D-Max จนถึงรุ่นปัจจุบันครับรุ่นไฟ Super Daylight นะครับ
ครับ
ติดต่อได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศครับว่ากิจกรรม Isuzu Insight Big Challenge นั้นมีกติกามีเงื่อนไขอย่างไรบ้างแล้วก็อยากเรียนเชิญท่านที่ขับดีขับประหยัดน้ำมันมาช่วยชาติประหยัดน้ำมันกันครับ
ครับเอาละครับถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่เรามีให้กับคุณผู้ชมในสัปดาห์หน้าครับ Z4 ครับยังไร้ประหยัดและปลอดภัยกับอีซูซุเรายังมีเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกมากมายมานำเสนอต้องติดตามกันให้ดีสำหรับวันนี้ผมและกุลยุทธหรือพี่ยุทธของเราต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max X Series
เรียนรู้เทคนิคการดูแลรักษารถยนต์กันไปแล้ว ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาชิมอาหารกันสักครู่เดียวค่ะ
ZTV. ZTV.
ได้เวลาช่วงร้านอาหารดังเมนูเด็ดแล้วค่ะ วันนี้นะคะน้องออมจะพาเราไปชิมเมนูเด็ดที่ไหนนั้น ตามเธอไปแซ่บกันได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เอ๊ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาร้านอาหารอยากจะทานอาหารแบบสไตล์สุพรรณบุรีแท้ๆเลย แต่ไม่ค่อยจะมีเวลาไปจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ ซอยลาซานค่ะ ที่นี่เนี่ยมีร้านอาหารสไตล์รสชาติของเขาเนี่ยเป็นแบบสุพรรณบุรีแท้ๆเลยค่ะ นั่นก็คือร้านสุพรรณโอชานั่นเองค่ะ อาหารของเขานะคะต้องบอกว่าเป็นอาหารทะเลที่สดใหม่ด้วยความที่ร้านเนี่ยอยู่ใกล้กับปากน้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมนูต่างๆ วัตถุดิบเนี่ยคัดสรรมาอย่างดีสดใหม่ทุกวันจากทะเลแท้ๆเลยล่ะค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันที่จานแรกจานนี้เลยค่ะ กับปลาหมึกแดดเดียว มากันแบบชิ้นใหญ่ ๆ ตัวโตๆเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ กับจานแรก สุดยอดค่ะคุณผู้ชมคะอร่อยมาก นุ่มหนึบจริง ๆนะคะ รสชาติจะออกเค็มๆหน่อยๆ กลมกล่อมละมุนลิ้นสุดยอดมากค่ะปลาหมึกแดดเดียว จานที่ 2 ต่อกันที่จานนี้ค่ะ หมูทอดกรอบนุ่มแหมได้ยินชื่อแบบนี้แล้ว อยากจะรู้ว่าจะกรอบจะนุ่มยังไง เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า หมูของเขาเนี่ยกรอบนอกจริงๆแล้วข้างในเนี่ยนุ่มมากไม่เหนียวเลยเวลาทานเข้าไปนะคะกลิ่นหอมมากๆรู้สึกว่าเขาจะหมักหมูได้แบบสุดยอดมากเพราะว่ามันเข้ามาถึงเนื้อในเลยค่ะรสชาตินี่กลมกล่อมอร่อยมากๆเค็มกำลังดีนะคะแล้วก็ออกเผ็ดนิดๆน่าจะมาจากรสชาติของเครื่องเทศด้วยค่ะจานนี้เด็ดไม่แพ้จานแรกเลยค่ะมาขยับมาที่จานนี้กันบ้างดีกว่ากับปลาคังทอดน้ำปลาค่ะต้องบอกว่าเป็นปลาที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะคะ เนื้อปลาของเขาเนี่ยกรอบมากอร่อยหอมมีความหวานอยู่ในเนื้อปลาหน่อยๆเพราะว่าปลาของเขาอย่างที่บอกว่าสดใหม่เลยนะคะอันนี้แล้วก็น้ำปลาของเขาสูตรพิเศษเฉพาะทางร้านจริงๆค่ะราดทานคู่กับปลาเนี่ยอร่อยกลมกล่อมรสชาติเข้มข้นสุดยอดมากๆค่ะปิดท้ายกันที่จานนี้เลยดีกว่านะคะถ้าใครอยากจะซดน้ำแกงสักนิดนึงลองสั่งจานนี้ดูค่ะแกงส้มหน่อไม้เนื้อปูค่ะดูสิ เนื้อปูมาแบบชิ้นเบ้อเร่อชิ้นโตๆเลยนะคะ จานนี้เด็ดจริงๆนะคะรสชาติจะออกเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนำมาเลยตามด้วยเค็มนิดๆมีความหวานความหอมของเนื้อปูนะคะแล้วที่สำคัญอย่างที่ออมบอกว่าเห็นกันชัดๆอย่างนี้เลยเนื้อปูเนี่ยชิ้นเบ้อเร่อแล้วให้แบบไม่หวงเลยนะคะเต็มจานเลยค่ะถ้าคุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกว่าท้องร้องอยากจะมาทานบ้างที่ร้านสุพรรณโอชาร้านนะคะอยู่ปากทางเข้าซอยลาซา79ค่ะและที่สำคัญนะคะเขายังมีเมนูอาหารอีกมากมายรับรองว่าสดใหม่แล้วก็อร่อยทุกวันแน่ๆเลยค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้านสุพรรณโอชาค่ะครั้งหน้านะคะออมจะพาคุณผู้ชมไปชิมร้านอาหารที่ไหนเมนูอร่อยๆที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องราวดีๆของ Ztv ยังไม่หมด ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกันอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะ
ZTV ZTV.
วันนี้ Z News ก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้คุณผู้ชมเหมือนเช่นเคย รับรองว่าต้องถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
Z News บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ต่อยอดองค์ความรู้ด้านการจัดการสภาวะภูมิอากาศ แก่คณะเยาวชนครู และตัวแทนจากชุมชน 36 คนที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น จากโครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราปีที่ 10 ผ่านกิจกรรมทัศนศึกษาและอบรมด้านสิ่งแวดล้อมณประเทศญี่ปุ่น โดยยังได้มีโอกาสเข้ารับฟังการบรรยายเยี่ยมชม พร้อมทั้งเปิดประสบการณ์ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตามสถานที่ต่างๆ เริ่มต้นด้วยการดู Presentation ของผู้ชนะจากทั้ง 3 โรงเรียนและ 3 ชุมชนที่ Toyota Motor Corporation จากนั้นก็ไปศูนย์การจัดการขยะของเมืองโตเกียว โตเกียว Metropolitan Landfill Site เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจถึงกระบวนการทำงานในการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ และนำขยะที่เหลือใช้ไปก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมทั้งรับฟังการบรรยายถึงวิธีการคัดแยกขยะ ระเบียบของการเก็บขยะทั้งในส่วนภาครัฐและเอกชน เทคโนโลยีการกำจัดขยะทั้งในรูปแบบของการเผาไหม้และการฝังกลบ เดินทางต่อไปเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ คาวาซากิอีโคทาวน์ ศึกษาแนวคิดการดำเนินธุรกิจของเมืองอุตสาหกรรม ที่มีรูปแบบการพัฒนาพื้นที่ให้สอดคล้อง และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างโรงงานในพื้นที่กับระบบนิเวศท้องถิ่นและสิ่งแวดล้อมโดยรวม พร้อมทั้งมีโอกาสเยี่ยมชมและศึกษาถึงกระบวนการผลิตของโรงงาน ที่สามารถนำวัสดุรีไซเคิลมาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตได้ทั้ง 100% เข้าเยี่ยมชมเมกะเวฟโชว์รูมโตโยต้าที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น เป็นเหมือนศูนย์รวมการเรียนรู้ทางด้านเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจ พร้อมสอดแทรกด้วยข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหวต่างๆ ผ่านสื่อเทคโนโลยีไอทีอันทันสมัย มุ่งหน้าสู่เมืองนาโกย่า เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เกียรติยศอุตสาหกรรมเทคโนโลยีโตโยต้า โตโยต้าคอมมิโมเรทีฟ ที่รวบรวมจัดแสดงผลงานและประวัติความเป็นมาขององค์กรโตโยต้า ภายใต้แนวคิดแห่งการรังสรรค์ผ่านอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลและสิ่งทอ อันถือเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มบริษัทโตโยต้า พร้อมทั้งจัดแสดงวิวัฒนาการของอุตสาหกรรม และเทคโนโลยี และวิวัฒนาการของอุตสาหกรรมยานยนต์โตโยต้าเมืองสีเขียว กิจกรรมทัศนศึกษาพาผู้ชนะโครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเรา ต่อยอดองค์ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมณประเทศญี่ปุ่น ยังได้เดินทางไปสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมาย สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากปูไทย และสถานที่ถ่ายทำรายการ Best Western Plus Grand Harvard Hotel สวัสดีค่ะ